ฝันเห็นไข่ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ตาโอจะมาทำนายฝันแม่นๆ พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิป ห้ามพลาดนะครับ เพื่อให้การทำนายฝันแม่นยำ ท่านควรตั้งใจให้มีสมาธิ ถึงสิ่งที่ท่านเห็นในความฝัน ว่าท่านฝันเห็นอะไร ท่านฝันว่าอย่างไร การทำนายฝันจะได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ เมื่อเราฝันเห็นไข่ ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ด ถ้าในความฝันมีไข่จำนวนเล็กน้อย ทำนายว่าท่านจะมีโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ แต่ถ้าในความฝันท่านเห็นไข่จำนวนมากๆ ทำนายว่าจะเกิดปัญหาความยุ่งยากขึ้นในครอบครัวครับ ถ้าท่านฝันตอนดึกสงัด ความฝันของท่านจะเป็นจริง ภายในระยะเวลา 1 เดือนหรือ 2 เดือน แต่ถ้าเป็นตอนย่ำรุ่งหรือใกล้สว่าง ความฝันของท่านจะเป็นจริงภายใน 3 วันหรือไม่เกิน 15 วันครับ เลขเด็ดเลขเสี่ยงโชคคือเลข 30 28 08 88 282 288 808 ตัวเลขทำนายฝันนี้ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ ขอให้ท่านโชคดี ถูกหวยรวยทรัพย์รับโชคกันทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาโอ ขอให้ท่านกดถูกใจ และกดติดตามให้กับตาโอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ